คุณ ตอนนี้เราอยู่บนรถไฟ ซึ่งแล่นอยู่บนรางที่เลียบกับเขาไปเลย จาก จากหมู่บ้าน เทเฟล ใน ในเมือง Innbruck ของออสเตรียนะ ตอนนี้เราแล่นอยู่ข้างบนเลยแหละ ถ้าจริงๆแล้วก็คือแล่นอยู่บน บนเขาอะ แล้วก็ดู แล่นเลียบชายเขาไปบางครั้งก็ลอดอุโมงค์ที่เขาทำอะ เมื่อกี้นี้เราคิดว่าเราจะถ่ายไม่ได้ แล้วก็มันกันมันมันไม่สามารถบรรจุได้เพราะว่ามันเต็มพื้นที่ไง เราก็เลยไม่ได้ถ่าย นั่งเฉยๆตั้งนานแต่เสียดายที่จะทำถ่ายให้เพื่อนดูอะ มันเลียบชายเขาไปเลยอะ เนี่ยมันน่าถ่ายมาก คุณดูฝั่งนู้นสิ นี่เราอยู่บนเขาเลยนะ เออ เนี่ยนะคุณดูดิ มันสวยงามมากอะ แล้วก็มันก็ขนานไปกับมีทางรถยนต์ด้วยอะ เรานั่งตั้งนานแต่เราก็เกรงใจคนอื่นนะที่จะถ่ายแต่เราก็ไม่ได้ นู้นคุณมองนู้นแล้วเขาเลยนะ ดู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 คุณ มันสวยงามมากอะ อยากให้เพื่อนเห็นน่ะ ก็เลยต้องลุกขึ้นถ่ายอะ แต่ก็เกรงใจคนอื่นแต่บนรถเนี่ย มันเหมือนเป็นเมืองเมืองหนึ่งอะ เมืองชนบทอะ ทำนองนั้นอะ แต่ว่าการ การคมนาคมเขาก็โอเคนะ เออ นี่ดูดิ สวยงามมากอะ ชอบมาก ก็เลยรีบลุกขึ้นมาถ่าย กลัวจะรังเกียจเหมือนกัน
Hm? Mhm. War nur wieder vorbei. Ich wollte gar nicht sagen.
Ich glaube, sehr nett, wenn man jetzt zu Hause.
Ja, zu Hause durch.
ตอนนี้คงจะรอเปลี่ยนรางแล้วมั้ง เพราะว่าบางทีมีรถสวนไง ที่เห็นรถสวนว่าจะถ่ายให้ดู แล้วจะพูดให้ฟังปรากฏว่า มันหมดเวลาไปแล้ว ที่จริงถ้าเรานั่งฟังเนี่ยเราได้ถ่ายนานแล้วแหละ ได้ถ่ายนิดเดียวเองเนี่ย เฮ้ย ได้ถ่ายนิดเดียวเอง อมไอ้นั่นเยอะๆคุณลม อะไรนะไซรัปอ่ะ นู้นออกไปมองไปนอกหน้าต่างนะคุณ ยังมี อะไรนะ เมฆหมอกอยู่เลยอะสวยงามมากเลยอะ โอ้ย รออีกกี่นาทีเนี่ย แต่ถ้าตัดต่อเนี่ยมันจะไม่ได้ต่อกันแล้วไง คุณดูบอร์ดเขานะ ไปถึงไหนถึงไหน